ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับ
ครัวคุณต๋อย อย่าลืมนะครับ วันนี้ชมผ่านทีวีเสร็จเรียบร้อย เราจะต้องไปเจอกันที่งาน ครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกทัพ
วันนี้ยังจัดอยู่นะครับ จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ The Mall Life Store งามวงวาน
อ่า
ในตอนที่ชื่อว่าตอนววานเด
วัน วันเดอร์แลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แลนด์
ครับผม
พูดซะจนพูดผิดพูดถูกน่าสงสารมากทำไมไม่คิดจะช่วยเขาบ้างเลย
ไม่ไม่อ่ะ
ไม่
ชอบ
หนูว่าจะช่วยแต่ว่าพอเราตอนตอนตอนวันนั่นแหละ
ชอบ
พูดดีเออช่วย
ก็ก็
คือตอนวันเดอร์แลนด์ที่คุณณวัฒน์พูดถึงเนี่ยมันเป็นแนวคิดขึ้นมาว่าเราจัดงานอาหารเราก็อยากให้ท่านไปแล้วมีความสุข
ครับ ใช่ สนุกอะ
แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างว่าที่ก็ The Mall Life Store งามเขา
ครับ
ปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงใหม่เราเลยปรับปรุงด้วยโอ้โหท่านผู้ชมเราไปทำวันเดอร์แลนด์ลงทุนไปทั้งหมดเจ็ดร้อยแปด
สวยสวย สวยมาก โอ
พอแล้ว
สิบล้าน
้ยเขาไม่อยากรู้ขนาด
แค่แค่นี้งานก็แน่นแต่ต้องให้มันแน่นทุกวันเพราะบอกเลยว่าร้านอาหารอร่อยสไตล์ครัวคุณต๋อยไปเกือบหมดไม่ต้องถาม
ไม่รวยไม่รวย นั่น เออ
ใช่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 
ว่าใครไปบ้าง
ใช่
เพราะเราไปรวมกันแล้วทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบร้านค้า
สามสิบร้าน
และยังมี
ครับ
กิจกรรมต่างๆมากมายนะฮะกิจกรรมสนุกสนานแจกรางวัลไหมคุณ
แจกครับแจกแล้วยังมีการทำเวิร์กช็อปอีกนะครับทีนี้ท่านใดที่แบบว่าเออเฮ้ยฉันอยากแบบสนุกสนานกับผ่านมือถือก็แอปพลิเคชัน
ใช่
Shopee ได้เลยนะฮะ
ใช่
ก็จะเป็นเรื่องราวของครัวคุณต๋อยยกทัพอยู่ในนั้นเลย
ถ้ามีของเยอะติดมือทำไงดีฮะ
อยู่
ของเยอะติดมือนะครับก็ฝากคนอื่นไว้นะครับแล้วก็
ไม่ใช่ก็ก็มีจุดฝากของ
มีมีรับฝากมีจุดฝากของ
อ่าฮะแล้วมีไหมถ้าเกิดสมมติอยากได้รถเข็นมีไหม
มีรถเข็นมีหมดเลยมีหมด
มีหมดมีหมด
เอาอยากได้รถตู้มีไหม
ม
มี
ี
อ๋อรถตู้ วี ไอ พี ติดแอร์ด้วย
ใช่
รับส่งนะครับ
ว่ากันง่ายๆปนเปื้อท่านผู้ชมสักขนาดนี้ไม่ไปมันหมายความว่ายังไงต้องไป
แต่ว่า แต่ว่าท่านท่านไปแล้วเนี่ยท่านแย่งคนอื่นซื้อไม่ทันเนี่ยไม่ต้องกลัวละ
เออ เออ
แอป Shopee
ใช่
อ่า
อ่า
สั่งได้
สั่งใน Shopee ได้เลยนะครับ
ได้
ครับ
นี่ก็เป็นอะไรที่เป็นวิวัฒนาการใหม่ๆของรายการ
ใช่
ครับ
ทีวีรายการ
ไม่น่าเชื่อนะ
เออเออ
โทรทัศน์ท่านดูที่นี่เสร็จเรียบร้อยท่านสามารถเลยสามารถอร่อยได้เลยเดือน
อร่อยได้เลย
ใช่
หนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งก็พยายามจะทำอ่ะ
ไปเถอะ
เอาจริงๆนะทำทั้งหมดเนี่ยช่วยหมดเลยช่วยทั้งร้านค้าช่วยทั้งท่านผู้ชมให้ได้ของอร่อยๆแล้วคนชอบมาถามเราโดนถามกันประจำร้านนี้ไปหรือเปล่าร้านนี้ไปหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ
ช่วยร้านอาหารนะครับ ใช่ ครับ โอ้โห
ฮะ
ร้อยสามสิบกว่าร้านจะไม่ไปได้ไงไปทั้งนั้นนะที่ท่านชอบฮะไม่มีไม่ไปฮะไปกันหมดเลยนะครับ
เกือบหมด ครับ
ฮะออก
อย่าพลาดนะครับ
ครับ
วันนี้จนถึงวันที่สิบสามกันยายนคือวันอาทิตย์ครับผมแต่
วันอาทิตย์นี้
ใช่ครับ
วันนี้ไปเหอะ
ต้องไป
มีเด็ดมีเด็ดไปครับ
มีเด็ดมีเด็ดนะฮะอ้าวมาปัญหามีไหม
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันกับลูกชายตัวน้อยวัยหกขวบกำลังนั่งดูอัลบั้มรูปเก่าแก่สมัยโบราณกับคุณปู่อยู่
ครับ ครับ
อ๋อ
คุณปู่บอกนี่ รูปพ่อหลานตอนแบเบาะ
อืม
ดูที่หัวล้าน
อืม
ตัวดำ ฟันก็เหยินน่าเกลียดจริงๆเลยหลานก็บอกแล้วทำไมตอนนี้คุณพ่อหล่อมากเหมือนผมเลยล่ะครับ
โอ้โห
ปู่บอกว่าอ๋อปู่แอบสับตัวกับเตียงข้างๆ
เอาเวแล้ว
ฮะ
เวแล้วเวน
สับลูกแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นเอ
อ๋อล้อเล่น
โอ้ปู่ตลกเลยเนี่ย
อหลานก็บอกว่าแล้วรูปนี้ปู่ใส่เสื้อผ้าอะไรเหรอครับดูตลกจัง
อ๋อ เออ
ปู่ฮึกเหิมขึ้นมาเลย นี่มันไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดา
อ่ะ
มันคือเครื่องแบบทหาร ลูกผู้ชายทุกๆคน ต้องยอมตายเพื่อเครื่องแบบนี้รู้ไหม
โอ้โหเด็ด
อืม
หลานบอกอ๋องั้นคุณปู่ไปขโมยเขามาใส่ใช่ไหมคะ
เอา
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
โอ้ย
อ๋
อ๋อเอา
อ๋อล้อเล่นกับ
อ
คืน
หยอก
ก็ก็ปู่ไปล้อหลานก่อนหลานก็เลยล้อเล่นตอนนี้ผมมีหลาน
เออ
แล้วหลานผมล้อเล่นกับผมทุกวันเลย
ครับ
ว่า
เอาร้องว่าไง
ผม
เข้าไปหาปุ๊บคุณปู่ไปไป
ไปไหนแล้วฮะ
ไล่ตลอดเลย
โอ้ตายแล้ว
แล้วผมก็คิดว่าหลานล้อเล่นไง
โอ้เหมือนลูกผมเลยลูกผมช่วงนี้ก็ล้อเล่น
เออ เออ เออ
ทำไมไง
พอผมเข้าไปปุ๊บตัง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 
โอ้ อย่ามาล้อเล่นแบบนี้ถ้าล้อเล่นอย่างนี้พาไปเที่ยวดีกว่าไปแถว
โอ้ย
ยังไงฮะ
หัวลำโพงแล้วต้องไปตรอกนี้ครับเพราะว่าวันนี้ไม่กินของเราเนี่ยนะคือท่านจะเสียใจเลย
อ่ะ อร่อยแถวนี้เลยใช่
ใช่ครับ
มันเป็นอร่อยแถวนี้เลยวันนี้เราจะพาท่านไปตรอกนะ
ใช่
อ่ะ
ไปตรอกวันนี้ไปกันที่ตรอกโรงหมู
ตรอกโรงหมู อร่อยแถวนี้ที่ตรอกโรงหมูนะครับร้านสีมรกตหาง่ายครับอยู่ที่ตรอกโรงหมูนะครับซอยสุกรหนึ่งตรงเข้าไปนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรร้านจะอยู่ด้านขวามือร้านใหญ่ๆสีเขียวเห็นง่ายเลยครับหรือคุณจะปักหมุดนะครับและพิมพ์ครับว่าร้านสีมรกตก็ได้เจอเลยครับร้านนี้เริ่มจากคุณพ่อบุญมีแก้วสีมรกตทำมาแล้วกว่าเจ็ดสิบปีสมัยเด็กๆเนี่ยนะฮะคุณพ่อเดินทางมาจากแปดริ้วครับมาอาศัยอยู่ที่บ้านญาติที่ขายข้าวหมูแดงพอเริ่มโตเป็นหนุ่มก็เริ่มทำข้าวหมูแดงหาบขายอยู่ที่ตรอกโรงหมูจนเก็บเงินได้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่ตึกและขายดีเรื่อยมาครับปัจจุบันนี้นะฮะลูกชายคือคุณวันลบแก้วศรีมรกตเนี่ยเป็นผู้สืบทอดถ้าคุณมาแถวหัวลำโพงหรือมาแถวตรอกโรงหมูนะครับห้ามพลาดร้านดังประจำถิ่นนี้เมนูอร่อยอร่อยของร้านนี้นะครับมีทั้งหมูแดง หมูกรอบกุนเชียงและไข่ต้มยางมะตูมแถมยังมีฟักตุ๋นมะนาวดองมะละกระดูกหมูให้ได้ลิ้มลองอีกด้วยเคล็ดลับของความอร่อยนะครับจะอยู่ที่น้ำราดที่ไม่หวานจนเกินไปกลิ่นของเครื่องเทศจัดเต็มเลยนะฮะหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงทั้งหมดเนี่ยย่างด้วยเตาถ่านไข่ต้มยางมะตูมเนี่ยตุ้มตุ้มทุกฟองเลยราดน้ำจิ้มพริกดองสูตรเด็ดฟินสุดเลยร้านสีมรกตนะครับอยู่ซอยสุกรหนึ่งตรอกโรงหมูเปิด สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
มาแล้ว
นี่เลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
ฮะ
ตุ้มตุ้ม
เวลานะนี่เลยนะตุ้มตุ้มก่อน
โอ
ตุ้มโอ
เลยนะ
้
ตุ้ม้ตุ้มนะผมตุ้มก่อนนะโอ้โอ้ยนี่ฮะ
ย นี่ดั้งเดิมดั้งเดิมนะฮะดั้งเดิม
นี่แหละครับ
นะฮะของคุณเอาหมูกี่ชิ้น
ผมเอาน้ำราดก่อนแล้วก็ขอหมู
เอาน้ำราดก่อนนะ อ่าราด
นี่ฮะ
แล้วก็
ราด
หม
ขอไข่แบบตุ้มตูุ้มโอ้โห
นี่ฮะ
แม่อาเล็งชิ้นเดียวกันหนูเลย
เออผมว่ากะว่ามันไม่ไหม้ไงใช่ป่ะใช่ป่ะคิดอย่างนั้น
ใช่ <laughs> ใช่
โอ
ป่ะ
ใช่
้
เห็นไหมแล้วก็มีไข่เห็นไหม
นะฮะย้ำอีกทีนะฮะเขาเปิด สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนี่
ใช่
นะครับใครจะไปทานมื้อค่ำเขาไม่จำหน่าย
นี่นี่
ไม่จำหน่ายฮะเฮียแกไปนอนแล้วฮะ
นะฮะเขาพัก เขาพักก่อน
พระกร
พักก่อน
อืม
โอ้โห
ผมบอกเลยว่า ข้าวหมูแดงเนี่ยนะฮะน้ำต้องอร่อยนะฮะ
รสชาติดี
ใช่
รสชาติดีมากเลยครับ เป็นรสชาติหมูแดงแบบโบราณนะครับ
อืม
อืม
ไม่ใช่หมูแดงแบบสมัยใหม่
อืม
อืม เชื่อว่าน้ำที่เอามาให้ผมกินเนี่ย
นะฮะ
น่าจะทำมาประมาณเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ
สูตรแบบดั้งเดิมแบบสมัยก่อนพูดง่ายๆสมัยก่อนคนจีนจะขายแบบนี้เนี่ย
น้ำรสนี้เลยอ่ะ
อืม
แนวนี้เลยนะฮะ
อืม
และจุดเด่นของเขาก็คือพริกดองด้วย
อืม
ย้ำอีกที สิบโมงถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นและที่ย้ำหนักๆครัวคุณต๋อยยกทัพตั้งแต่วันนี้ก็ยังมีจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสามกันยายนนี้ที่
สิบสามกันยายน
เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ The Mall Lifestore งามวงวานในชื่อตอนที่ว่า Wonderland
อย่าลืมนะขึ้นไปชั้นสี่นะครับ
อย่าพลาด
นะฮะ
อย่าพลาดเด็ดขาดพักนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
มาครับช่วงนี้คุณจะต้องจัดเลยนะฮะบอกได้เลยอันนี้นะฮะแบรนด์นางงามเป็นของผมเองนะฮะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างวันนี้สองสิ่งที่ขายดีมากไป Google Search ได้เลยนะครับอย่างแรกนั่นก็คือ face serum นางงามมีส่วนผสมของโบท็อกเปปไทด์แปดจากประเทศสเปนนั่นเองทำให้ช่วยลิฟต์หน้าขึ้นนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือนี่เซรั่มทาคอตัวนี้จะลดเหนียงนะครับลดรอยเหี่ยวย่นที่ลำคอและที่สำคัญสามารถนะฮะลดรอยเหี่ยวย่นบริเวณดวงตาได้ด้วยวิธีการใช้นะครับนี่ถ้าเป็น face serum ก็หนึ่ง drop ใหญ่ๆนะฮะแบบนี้นะฮะทาเช้าและเย็นทั่วบริเวณใบหน้านะครับทาเลยนะฮะทาให้ทั่วๆเลยนะครับไม่ต้องเว้นตรงหนึ่งตรงใดนะครับทาให้ทั่วและที่สำคัญที่สุดนะครับทาบริเวณใต้ดวงตาได้เลยนะฮะมันจะช่วยทำให้ยกกระชับขึ้นนะครับและลดริ้วรอยรวมถึงทำให้สว่างกระจ่างเนียนใสคนที่หน้าเหี่ยวหน้าย้อยหน้าคอยหน้าดำๆด่างๆจะใช้ได้ดีนะฮะต่อไปนะครับนี่เซรั่มทาคอ นะครับหนึ่ง drop ใหญ่ๆแบบนี้นะครับทาให้ทั่วคอโดยการลูดขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็กดตรงบริเวณเหนียงด้วยนะครับกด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 แล้วก็เอาเหลือๆนะครับมากดใต้ดวงตาตาเหี่ยวตาคล้อยตาบวมนะฮะก็จะแลดูลดลงหางตาที่มีตีนกาก็จะแลดูลดลงเพราะว่ามีทั้งทอง ยี่สิบสี่ เค นาโนโมเลกุลจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยวันนี้ไม่พูดเยอะนะครับสินค้าคุณภาพขายดิบขายดีมากวันนี้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับธรรมดาแล้วเซรั่มทาคอหลอดละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทให้สองหลอดและ face serum สำหรับทาหน้าอีกหนึ่งหลอดมูลค่ารวม สองพันสองร้อยสามสิบ บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เราจะแถมฟรีทันทีถ้าโทรมาตอนนี้ หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ถ้าโทรทันนะครับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปอีกครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนี้เราจะแถมให้อีกหนึ่งชุดฟรีๆและยังมี hand gel plus นะครับอีกหนึ่งขวดสำหรับดูแลผิวมือจากเชื้อโรครวมถึงการดูแลผิวมือโดยใช้วิตามิน บี ห้า และอะโลเวล่าจากประเทศเม็กซิโกด้วย ย้ำอีกทีนะฮะโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะฮะต้องโทรทันทีนะครับ ชุดนี้จาก สองพันสองร้อยสามสิบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาตอนนี้และหลังรายการนะครับ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น คุณจะได้อีกหนึ่งชุดฟรีแบบนี้ ฟรีๆไปเลยกับ สามพัน บาทนะครับ โทรทันที หนึ่ง สอง สาม ห้า รับรองได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และทำให้คุณนั้นดีขึ้นจริงๆ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code วันนี้ผมมีเวลาครับ ใครแอดไลน์มาเดี๋ยวผมจะตอบเองทุกคนเลยครับ
ครัวคุณต๋อย